ท่านผู้ฟังที่รักครับ มีข่าวข่าวหนึ่งเมื่อตอนเดือนตุลาคมปี 2558 ซึ่งเป็นข่าวที่น่าตกใจเหมือนกัน นะครับแต่ก่อนนี้เราก็จะมีความรู้มีความเข้าใจว่าคนดูดบุหรี่นี่ มีโอกาสเป็นมะเร็งได้สูง ข้างๆซองบุหรี่นี่จะเขียน รูปภาพที่น่าเกลียดน่ากลัว นะที่จริงยิ่งเขียนก็ยิ่งขายดีนะผมสังเกตนะเคยถามไอ้คนที่มันดูดบุหรี่บอกว่าเอ้ยดูภาพสิเองไม่กลัวเหรออ๋อเขาทำขู่เฉยๆว่าเขาไปนั่นนะครับมวนหนึ่ง3 บาท 4 บาทก็ยังสูบ แต่ท่านเชื่อไหมครับว่า ตอนเนี้ยกระทรวงสาธารณสุขของอังกฤษนะครับเขามาประกาศ นะครับเขามาประกาศว่า อาหารสำเร็จรูปประเภทไส้กรอกนะครับหรือว่าเบคอนเนี่ย พวกเบเกอร์พวกนี้เนี่ย มีอันตรายสุ่มเสี่ยงที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งพอๆกับบุหรี่ นะครับเนื้อเรื่องเป็นยังไง ผมจะอ่านให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ เนื้อข่าวมีอยู่ว่าอาหารที่แปรรูปจากเนื้อสัตว์และก็ได้รับความนิยมไม่น้อยอย่างไส้กรอกหรือเบคอนและเบอร์เกอร์ ซึ่งก็ได้มีองค์กรสุขภาพระดับโลกออกมาเตือนว่า อาหารกลุ่มเสี่ยงที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งพอๆกับบุหรี่ นะครับ ก็คือเป็นอาหารพวกนี้ จึงยื่นมือเข้ามาดูแลในเรื่องนี้และคาดว่าจะจัดอันดับให้ เนื้อสัตว์แปรรูปอยู่ในกลุ่มสารที่เป็นสาเหตุก่อมะเร็งได้มากที่สุด เป็นกลุ่มเดียวกับรูปพวกแร่ใยหินและสารหนู ส่วนเนื้อแดงนั้นจะถูกจัดให้อยู่ในสารานุกรมสารก่อมะเร็งเช่นเดียวกัน โดยกฎข้อบังคับใหม่ที่จะประกาศในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับและก็ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่ออุตสาหกรรมอาหารจานด่วนประเภทฟาสต์ฟู้ด นะครับและอุตสาหกรรมการเกษตรอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กฎข้อบังคับใหม่นี้มีขึ้นเนื่องจากความกังวลต่อจำนวนผู้เสียชีวิตจากโรคมะเร็งในประเทศอังกฤษ ซึ่งมีจำนวนมากกว่าปีละ 150,000 คน ที่เป็นผลมาจากการบริโภคเนื้อแดง นะกินอาหารประเภทไส้กรอกเบคอน โรคมะเร็งลำไส้โรคมะเร็งที่พบมากที่สุดในอันดับ2ของประเทศอังกฤษมีอัตราการเพิ่มของผู้ป่วยสูงมาก ซึ่งคาดการณ์ว่าเกินกว่าครึ่งของจำนวนผู้ป่วยสามารถป้องกันได้ด้วยการดำเนินชีวิตอย่างถูกสุขลักษณะ ทั้งนี้นักวิชาการกระทรวงสาธารณสุขของอังกฤษ ได้มีรายงานก่อนหน้านี้ว่า เนื้อแดงและเนื้อแปรรูปนั้น อาจมีส่วนช่วยในการเพิ่มโอกาสในการเกิดมะเร็งลำไส้ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์จาก10ประเทศรวมทั้งประเทศอังกฤษได้ทำการตรวจสอบหลักฐานต่างๆขณะที่รัฐบาลอังกฤษได้เผยแพร่คู่มือด้านสุขภาพในปีพ.ศ. 2011 นะครับ4 ปีที่แล้ว แนะนำให้ประชาชน ที่บริโภคเนื้อแดงและเนื้อแปรรูปนี่วันหนึ่งนี่90 กรัม นะครับ90 กรัมกิโลหนึ่งมัน1,000 กรัมนะครับ90 กรัมนี่ไม่ถึงขีดนะครับท่านผู้ฟัง ให้ลดเหลือ70 กรัมต่อวัน นะครับก็คือไม่ถึงขีดเลยครึ่งขีดมานิดๆและยังแนะนำให้ประชาชนกำหนดวันปลอดการบริโภคเนื้อ กำหนดวันปลอดการบริโภคเนื้อ ต้องมีสักวันหนึ่งนะครับที่ไม่กินเนื้อ แล้วก็มาเป็นเนื้อไก่เนื้อปลาหรือว่าผักแทนเพื่อหลีกเลี่ยงมะเร็งอีกทางด้วย นะครับฟังดูก็ เป็นที่น่าตกใจ นะครับจะจริงจะเท็จเราก็ไม่ทราบได้นะครับเป็นทางฝรั่งประเทศอังกฤษเขาวิจัยเอาไว้ แต่ที่จริงแล้วเนื้อสัตว์ในท่านผู้ฟังนะครับพอหลีกเลี่ยงได้เราก็หลีกเลี่ยง เพราะว่าเนื้อทุกวันนี้เขาทำเป็นเกษตรอุตสาหกรรม หมูเขาเลี้ยงเป็นฟาร์มนะครับเขามีกำหนดเลยว่าวันนี้กินอาหารอย่างนี้วันนี้ฉีดยาอย่างนี้วันนี้กินอาหารอย่างนี้ นะก่อนจะฆ่าให้ฉีดสารอย่างนี้เร่งให้เนื้อมันแดงนะครับเนื้อหมูเนื้อวัวก็เหมือนกันนะครับเขาเลี้ยงเป็นฟาร์มเลี้ยงเป็นอุตสาหกรรมอาหาร เสร็จแล้วเขาก็มาปาดเนื้อแพ็คขายในห้างเราก็ไปซื้อเพราะว่ามันสะดวกมันก็ไม่แพง ทีนี้เนื้อเนี่ยเขาก็จะมีวิธีทำให้มันแดงหลายๆอย่าง นะทำให้มันดูดีทำให้มันน่ากิน แต่ถ้ากินมากเกินมันก็เป็นโทษอย่างประเทศอังกฤษนี่ เขาบอกวันหนึ่งไม่เกิน70กรัม นะกิโลหนึ่งมัน1,000 กรัมใช่ไหมครับท่านผู้ฟัง1,000 กรัม70กรัมก็ไม่ถึงขีดนะครับประมาณเกือบขีดนึงนะลดลงมา30กรัม กินแค่นั้นนะครับไม่ให้กินเยอะ จึงจะพอดี แต่เขาก็แนะนำว่าให้มีวันเนี่ยไม่กินเนื้อที่จริงแล้วผมเองก็คิดว่าคนเราเนี่ย นะครับถ้าเลิกกินเนื้อได้ก็เป็นกุศลนะครับระบบขับถ่ายเราก็ดี โรคภัยไข้เจ็บก็จะน้อยลงกินผักกินหญ้ากินผักสดเยอะๆหรือถ้ากินเนื้อก็กินแต่น้อยนะกินเนื้อไก่เนื้อปลาหรือว่ากิน เนื้อสัตว์เล็กสัตว์น้อยแทนนะครับอันนี้ก็นอกจากจะทำให้สุขภาพดีระบบขับถ่ายดีแล้วนี่ ก็เป็นบุญเป็นกุศลของเราด้วย เป็นบุญโดยอ้อมอย่างน้อยเราก็ไม่ส่งเสริมให้มีการฆ่าสัตว์ นะเราเขาบอกว่าถ้างดกินเจคนหนึ่ง ตลอดชีวิตเขาบอกว่า1เจ1คน1คนคนหนึ่งนี่กินเจตลอดชีวิต จะมีสัตว์เป็นพันๆตัวเป็นหมื่นตัวรอดตาย นะครับเขาบอกว่าอย่างนั้นฉะนั้นเองผมก็อยากจะสนับสนุนให้ท่านผู้ฟังนะครับกินเนื้อน้อยๆนะโดยเฉพาะอาหารสำเร็จรูปพวกเบคอนเบเกอร์อาหารฝรั่งนี่เด็กๆไทยนี่ชอบกันเหลือเกิน นะครับก็ตกเป็นห่วงเขาเรียกว่าเป็นเหยื่อของการค้าของต่างประเทศเหยื่อของการโฆษณาเหยื่อของความอร่อย